อืมจับไม่ทัน
ไปแกเร็วๆค่อยแกมาก่อน
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนะ
พี่เรื่องแดดก่อนไอ้พี่เรื่องแดดแต่เช้า
พอพอบอกว่าเลี่ยงลำดับความเก๋ไม่มีใครข้าวเลยนะ
เอาเรื่องดอนก่อนเรื่องดอนก่อน
มีเรื่องดอนมีเรื่องดอนไปมีเรื่องดอน
เรื่องดอน เรื่องดอนเรื่องดอนจ้า
มีเรื่องดอนสวัสดีค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงนะคะอย่าซิ่งรถมากแรงนะคะ ค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะป้านะ
พี่ดอนยิ้มมั่งพี่ดอน
มีดอนนั้นมายิ้มอีดมีเรื่องดอนนั้นมายิ้มอีดอ่า อืม เอาเร็วเร็วเร็วใครคนต่อไป เราไปแก่ทีไหม สิไปสิไป
โอ้ยโอ้ยลูกลูกล้นล้นล้นลูก
มามามาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ตามกตามกมาถือถือถือกล้องไว้ทันทีถือกล้องไว้ทันทีเออถือกล้องไว้ทันทีไอ้ที่ถือกล้องวิดีโอของด้วยวิดีโอ
ระวังอย่าโดนข้อมือนะโดนโดนแผลนะอย่าโดนแผลนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ซี่ยิ้มกับพี่ซี่
อ่า อ่าอ่ายิ้มมั่งยิ้มมั่งพี่ใหญ่พี่ใหญ่เออผมผมผมปาดคิดค่ะผมผมปาดคิดค่ะค่ะผมปาดคิดหนึ่ง
พอพอพร้อมนะ
เอาพร้อมพร้อมเรา
ผมผมไปเหมยตู้
<laughs> ร่ำร่ำรวยรวยอ๋อรวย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 ค่ะรวย
ลำไม่เอาแล้ว
เอารวยเอารวยรวยรวยค่ะรวย
เอาพี่ใหญ่มาเราไปเรา
กดรัวรัวค่ะเกตกดรัวรัว
ภาคตีนะ
เอาร้านร้านร้านเร็วๆต่อไปเล่น ร้านมาละไม้เอาไปเลยค่ะ แม่ขายต่อนะคะแม่
วิดีโอค่ะวิดีโอ
เล่นก่อยเล่นก่อยล้างก่อน
เอาใส่ไปลูกต่อเพิ่ม
เกตท้ายไปรูปอยู่พี่ใหญ่ท้ายไปรูปอยู่
ไปหม่ำน้ำไป เอาต่อไปร้านเสร็จเลนค่ะ
เกตเกตหันหน้าหน่อยค่ะเกตค่ะอ่ะเกตหน้าตรงๆหน่อยค่ะเกตเกตเอ้ยยิ้มค่ะเกต
ให้รู้เรื่องมั้งไหมว่าน้ำไม่ร้อน ถ้ารู้ว่าไงว่าน้ำไม่ร้อน
ถ่ายถ่ายรูปกันหน่อยค่ะถ่ายรูปกันหน่อยค่ะไม่ร้อนค่ะ
ค่ะ
ต้องคิวนานนิดนะเพราะว่าบ้านเพราะโรงร้านเยอะ
ถูกไปแรกๆยึดมันดื้อ
เออท้ายไปพี่ใหญ่พี่โปนิดเออพี่เกต
เอาเดี๋ยวนะตัวดิ
เอาไปทนเอาไปทนเอาไปดับข้างใน
เสร็จยังเสร็จยังเด็กๆไปเร็วไปเร็ว
ขอบคุณค่ะแหละนู่นเด็กๆเลย
สาวไปเร็ว
พี่เส้นพี่เส้นมาเข้าแถวเลยลูกพี่เส้น
น้องบัวหน้า
เข้าแถวน้องมีหลักดีเร็วไปตั้งไปตั้งไปตั้งแก้วเลยลูกไป
ไปแล้วนุไปนุ
ตั้งแก้วเลยพี่เส้นเอาเข้าแถวตามร่างพี่หลักดีเร็ว เอาตามร่างพี่หลักดีเลยอ่าตรงนั้นเลยพี่พี่เส้นนั่น
มันเลยว่าเสื้อฮะเสื้อไซส์จับอยู่
แกงเอ็มเอ็มเอ็ม
ไปเร็วป่าไซเอานิชาไปเร็วไปล้างพี่มิ้วนะ
เปียกแล้วมัน
แต่เดี๋ยวไอ้รถก็อาบน้ำตรงนั้นก็ได้
ไอ้กันไอ้เกตเร็ว
นุไปเอาเตะ
รถตาก่อนเร็วรถตาก่อนเร็ว
นุเอาคันเตะเกตนั้น
พี่เส้นนั่นน่ะมาไหมลูก
อย่าระวังไอ้ท้องฟ้านะมิว
เราอย่าลกไปอย่าลกไปอย่าลก
โอ้ลืม ก็มีเลยมิ้วมึงโกงโกงอยู่
จบเปียกครบยังคะครบยัง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง